อันนี้คือคือลูก ที่เป็น บีฟมาสเตอร์เลือดร้อยที่ได้จากการทำ อี ที
โอ้นี่ครับโอ้โหสามตัวนี่ครับผมสวยทีเดียวครับนี่
ตัวเมีย
<laughs> ตัวเมียด้วยนะครับ
ตัวเมียหนึ่งตัวนั้นของ
ครับครับ
ของสมาชิก
อื
ตัวเมียนั้น
ม
ของผมตัวผู้กับตัวเมียนี้
ครับ
ประโยชน์มันก็จะได้กับสมาชิก
ครับ
เป้าหมายที่มีอยู่ที่นี่ก็คือ เลี้ยงวัวยังไงให้ได้สามร้อยโลในหนึ่งปี
ครับ
สามร้อยโลส่งมาก็สามหมื่นกว่าบาท
อืมครับ
เลี้ยงแค่หนึ่งปีส่งมาให้กลุ่มสามหมื่นกว่าบาทกลุ่มเลี้ยงสี่ห้าเดือนส่งต่อไป
ครับ
สามหมื่นกว่าบาท เป็นสี่หมื่นไปเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะได้ประโยชน์ต่อ ต่อเกษตรกรโดยแท้จริง
อืมครับผมครับ
ผมตั้งเป้าหมายว่าว่าเราจะต้องมีแม่พันธุ์บีมาสเตอร์หนึ่งร้อยแม่
ครับ
มีแปลงหญ้าอยู่สองร้อยไร่ เลี้ยง
สนับสนุนโดยน้ำสวัสดิ์ฟาร์มอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์จำหน่ายกากเบียร์กากถั่วเหลืองฝุ่นข้าวโพดปลีกส่งมีบริการส่งทั่วประเทศ นี่ครับอันนี้เรายังอยู่อีกฝั่งนึงครับผมของของฟาร์มลุงครับผม ลุงจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะอันนี้ก็ เราก็มาโซนที่สี่แล้วครับผมตรงนี้
ครับอันนี้เป็นลูก
ก็
อี ที
โอ้
อันนี้เป็นแองกัส
นี่ครับผม เป็นกัดนะครับผมนี่เขาอายุเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ปีหนึ่งละ
อายุปีหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวเมียใช่ไหมครับ
ตัวผู้ครับไว้ทำพ่อพันธุ์
โอ้ตัวตัวผู้โอ้อันนี้อ่าลุงไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับผม
ครับไว้ไปคุมฝูงวากิว
อืมครับดูขนฟูเลยนะครับผมก็สวยนะครับผมเป็นเป็นอ่า
ครับ
ตัวผู้ที่สวยนะครับผม
เป็นแองกัสเลือดร้อย แต่ตาบอด
เห็นกัดเรียบร้อยนะครับผมโอ้
ลำปีกินตาไปข้างหนึ่ง
ครับครับอืมแต่ทุกวันนี้เขาก็หายดีหมดแล้วเนาะ
เหลือข้างหนึ่ง ครับ
ครับ
สมบูรณ์พันธุ์ดีอยู่เพียงแต่ สภาพอากาศร้อน จะไม่ค่อยไหว
อืมครับครับ นี่ครับผมอ่าเป็นอีกโซนหนึ่งครับผม
นี่ก็ชุด
โอ้อันนี้ใช่ไหมครับที่ว่า
ชุดแม่แม่ตัวรับ ที่เป็นวัวนม
เป็นแม่ตัวรับใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมนี่ครับผมอ่าแม่ตัวรับสองตัวนี้เป็นวัวนมนะครับผม อันนี้คือเราทำอ่าท้องหมดแล้วใช่ไหม
ตัวนี้ตัวนี้คือเขาคลอดลูกแล้วครับ
อ๋อคลอดแล้ว
ครับเพิ่งแยกลูกเมื่อวานนี้
ครับผม อื
แยก
ม
ก็รอเตรียมผสมหรือไม่ก็จะเอาไปขุนมีสองทาง
ต่อ อืม ครับผม ถ้าเรา
ก็อาจจะเป็น
ถ้าเราเอาไปทำเป็นแม่รับต่อได้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อืม
ก็ยังคิดอยู่ว่าจะจะทำอยู่เพราะว่าของสยามเวทเทคเขาจะ ทำอยู่แต่ว่าจะรอจองตัวอ่อนว่าจะจะทำยังไงแบบไหนราคาเท่าไหร่
ครับครับ
เพราะก็คิดค่าทำตัวละหมื่น
อืมคิดค่าทำตัวละหมื่นเนาะ
ครับ
ครับก็นี่ครับเป็นอ่าอ่าลุงก็ใช้อ่าเป็นอ่าแม่นมนะครับเป็นเป็นแม่รับ
ครับเพราะว่าลูกจะสมบูรณ์ดีกว่า
อืมครับครับเราก็
ตอนนี้ก็รอเซ็ตเซ็ตอย่างน้อยสามเดือน
ครับ
เพื่อ ตั้งแต่ลูกหย่านมสามเดือนแล้วบำรุงเซตให้เขา
อืม ครับอ่า
อันนี้คือคือลูก ที่เป็น บีฟมาสเตอร์เลือดร้อยที่ได้จากการทำ อี ที
โอ้นี่ครับโอ้โหสามตัวนี่ครับผมสวยทีเดียวครับนี่
ตัวเมีย
<laughs> ตัวเมียด้วยนะครับ
ตัวเมียหนึ่งตัวนั้นของ
ครับครับ
ของสมาชิก
อื
ตัวเมียนั้น
ม
ของผมตัวผู้กับตัวเมียนี้
ครับครับโอ้สวยนะครับผมนี่ครับ อายุไล่เลี่ยกันใช่ไหมครับ
ครับ ตัวนี้จะเกิดก่อน สองเดือน
ครับ
ตัวนั้นเกิดพร้อมกัน
อืมเดี๋ยวเรามาดูอ่าบั้นท้ายวัวนะครับผม
ครับ
นี่ครับ นี่ครับ สวยทีเดียวนะครับนี่
ก็ยังไม่ได้บำรุงเพิ่งหย่านมเพิ่ง เพิ่งแต่ศูนย์เขา
อื
แผลยังไม่หายเลยเนี่ย
ม ครับครับ
เพราะนั้นหายแล้วตัวนี้ <laughs> ช้ากว่าเขา
แล้วอย่างอยู่นี่เราเราทำเองหมดนี่ก็ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะนะครับเนาะ
ครับ
ครับส่วนส่วนมากเราทำเอง
อย่างน้อยจะซื้อมาชุดนี้ก็ตัวนึงก็สองแสนห้าเนาะ
ครับ
ตัวหนึ่งสองแสนห้าเรามาทำ วี ทีได้ก็ คุ้มไหมคุ้ม
อืมครับครับ มันก็เป็นอ่าก้าวกระโดด ครับ
ครับ เพราะเพราะถ้าไปวิ่งซื้อพ่อพันธุ์มันก็หนักอยู่
ครับ
อย่างน้อยเราทำเองได้ก็ ค่อยสับเปลี่ยนกัน
อืมครับผมครับ
สับเปลี่ยนกับเครือข่ายอื่นเข้าไป
อืม
เรามีสายนี้เขามีสายโน้นเงี้ยเวลามาใช้
ครับ
แต่อย่างน้อยอยู่นี่ก็จะใช้ได้อยู่ สี่ห้า ปีครับ
อืม
เพราะมีตัวนี้ ตัวนี้อายุสี่เดือนเนาะ
ครับ
ก็มีตัวนู้นปีกว่าตัวนู้นจะใช้ได้อยู่สอง จะได้สี่ปีครับ
ครับผมครับ
เพราะมันสองตัว
อืม
จะใช้ได้สี่ปีสลับกัน
ครับ
เราก็เอาไปใช้ในฟาร์ม เครือข่ายสมาชิก แล้วก็ค่อยเวียนกันผมก็จะใช้ตัวตัวหนึ่งเป็นหลักสองปี
ครับ
แล้วก็ค่อยเอาตัวนั้นกลับมาใช้อีกสองปี
อืมครับผมครับ
แล้วตัวนี้ก็จะขึ้นต่ออีกสองปีมันก็จะอย่างน้อยเรามีพ่อพันธุ์คุมฝูงหกปีละ
ครับ อืม
และลูกที่จะเกิดต่อต่อจากพวกนี้ไปก็จะต่อเนื่องได้
ครับครับ อ๋อนี่ก็คืออ่าเป็นเป็นแนวคิดที่ลุงอ่า อ่า วางแผนไว้นะครับว่าจะ ตั้งตั้งวางแผนไว้ว่าอ่าในอนาคต
ครับ
ครับผมแล้วเอ่อลุงในอนาคตเรา ตั้ง ตั้งเป้าหมายไว้ประมาณไหนครับผม
ผมตั้งเป้าหมายว่าว่าเราจะต้องมีแม่พันธุ์บีมาสเตอร์หนึ่งร้อยแม่
ครับ
มีแปลงหญ้าอยู่สองร้อยไร่ เลี้ยงวัวให้ได้หนึ่งร้อยแม่แล้วก็ มีเป้าหมายที่จะ เอารายได้ตัวเนี้ยไปปลด หนี้ของกลุ่ม
อืม
เพราะว่าการทำวัวเนื้อมันมันใช้ทุนค่อนข้างสูง
อืมครับ
เพราะที่นี่ทำแบบครบวงจรมีทั้งขุนทั้ง ทำเนื้อเอง
ครับ
นะทำร้านอาหารเอง
ครับ
ซึ่งมันมันมันใช้ทุนสูงมากแล้ว สมาชิกอะ ได้ประโยชน์ไม่เต็มที่
ครับ
นะเรื่องการผสมเทียมติดน้อย นะ เรื่องการรวบรวมวัวเชื่อมโยงกับกลุ่มอื่นยังทำได้น้อย เราก็เลยพยายามมีเป้าหมายว่าถ้าถ้าเรามีพ่อพันธุ์ไว้ไปคุมฝูงเรื่องการผสมก็จะ ลดไป
ครับผม
อ่าแล้วก็ ข้อกลางสามารถ รับวัวได้ทั้งหมด ที่เราเอาไปผสมกลับมา ประโยชน์มันก็จะได้กับสมาชิก
ครับ
เป้าหมายที่มีอยู่ที่นี่ก็คือ เลี้ยงวัวยังไงให้ได้สามร้อยโลในหนึ่งปี
ครับ
สามร้อยโลส่งมาก็ สามหมื่น กว่าบาท
อืมครับ
เลี้ยงแค่หนึ่งปีส่งมาให้กลุ่ม
ครับ
สามหมื่น กว่าบาทกลุ่มเลี้ยง สี่ห้า เดือนส่งต่อไป สามหมื่น กว่าบาท เป็น สี่หมื่น ไปเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะได้ประโยชน์ต่อ ต่อเกษตรกรโดยแท้จริง
อืมครับผมครับ
แล้วก็การปลูกหญ้าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าที่นี่ส่งเสริมเรื่องการปลูกหญ้า มา สี่ห้า ปีมันไม่ได้ตอนนี้ผมก็ต้องลงไปทำเองละ
ครับ
เดี๋ยวคอยไปดูแปลงหญ้าที่สีขอวันไหนผมไปทำแปลงหญ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ครับ
จะให้ไปช่วยปลูก
ได้เลยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่าเราไปอ่าดูอ่า คุณ ลุงดำอ่า ในการปลูกหญ้าทางอ่าฝั่งฝั่งบ้านผมเองนะครับผม <laughs> เดี๋ยวใกล้ๆวันอ่าถ้าพ่อไปเดี๋ยวให้ติดต่อโทรมาเดี๋ยวผมไป
ครับเดี๋ยว
ไปดูครับวิธีการปลูก
วัน
ครับ
วันไหนไปตัดเดี๋ยวโทรบอก
ครับวิธีการตัดหรือแบบไหนเราใช้รถช็อปเลยครับหรือไง
อ่าเป็นเป็นเอ่อเครื่องอ่า disc mower
อื
ตัด
มครับ
ใช้รถไถลากตัด ตัดมันก็จะวางอยู่เป็นแถวเลย
ครับ
แล้วก็พอตากแห้งก็เครื่องเข้าไปอัด
อื
ตัว disc mower เราใช้เครื่องขนาดขนาดกลาง
ม ครับ
ก็ใช้กับรถขนาดกลางได้แต่อย่างของ พี่สุรพินแกใช้นั่นเครื่องขนาดใหญ่ต้องใช้รถ ห้าสิบแรงขึ้น
โอ้ครับครับผม
เราลดลดต้นทุนลงมา
ครับ
แล้วเป็นเครื่องจากจีนใช้ระบบสายพานมันก็ดูแลง่ายหน่อย
อืม
เพราะว่าปกติมันใช้ระบบเฟือง
ครับ
เดี๋ยวไปดูพ่อพันธุ์บีมาสเตอร์
อันนี้ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูโซนที่ห้ากันครับผมครับ